ขอเชิญหมายเลข เก้าสิบสาม ที่ช่องบริการสองค่ะ
ถึงคิวแล้วครับเชิญได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ค่ะ วันนี้จะรับบริการด้านไหนดีคะ
ตู้ เอ ที เอ็ม คุณอะ มันกินบัตรผมไปไง ไปเอาออกมาให้หน่อย
ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นบัตรของทางคุณลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
<laughs> บัตรผมอะดิ
อืม แสดงว่าคุณลูกค้ากดรหัสผิดสามครั้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะต้องรบกวนขอสำเนาบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็สมุดบัญชีเพื่อปลดล็อกด้วยนะคะ
<laughs> เยอะไปแล้ว ไม่ต้องมายุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ นี่ บัตรประชาชนผมนะ เอาไปตรวจดูนะ แล้วก็ไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม ออกมาคืนผม จบ
คุณลูกค้านำสมุดบัญชีมาด้วยไหมคะ
โอ้ย ใครมันจะไปพกสมุดบัญชีมาฮะ คุณออกไปจากบ้านคุณพกสมุดบัญชีติดตัวด้วยไง
คุณลูกค้าไม่ได้นำสมุดบัญชีมา ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณลูกค้าจำรหัสได้แล้วเนี่ยก็สามารถโทรเข้าที่ call center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อปลดล็อกนะคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไร จะเอาเดี๋ยวนี้ ถ้าทำไม่ได้ใครทำได้ก็ไปพามาสิ หัวหน้าไปเอาหัวหน้ามา
ยังไงก็จะต้องทำตามขั้นตอนอยู่ดีค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าจำรหัส
พี่ตึงตาคะพี่ตึงตาช่วยพระพายหน่อยค่ะพอดีเอ่อคุณลูกค้าแกน่าจะลืมรหัสบัตรอะค่ะแล้วตู้กินบัตร เอ ทีเอ็ม
นี่
แกไปอะค่ะ
ถูกแล้วแต่ว่าตู้มันกินบัตรเข้าไปเข้าใจป่ะผมจำรหัสผมได้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สมองดี
เดี๋ยวคุณลูกค้าใจเย็นก่อนสักนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าทำตามขั้นตอนเนี่ยรับรองว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ยังไงทางสาขาของเราจะบริการให้อย่างเต็มที่แป๊บเดียวเรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โหคุณป้าฮะ แป๊บเดียวอะไร จนป่านนี้ผมยังไม่ได้บัตรของผมเลย บัตรมันก็อยู่ในตู้แค่นี้ก็ไปเอาออกมา
อ่า
ผมจำรหัสของผมได้ เจ็ดศูนย์สามศูนย์สามห้าดูปากนะเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามห้า เจ็ดศูนย์สามศูนย์สามห้า
เจ็ดศูนย์สามศูนย์สามห้า ค่ะ ได้ค่ะ ดิฉันรับเรื่องไว้แล้วค่ะ และครั้งหน้านะคะ ก็ต้องรบกวนคุณลูกค้านำสมุดบัญชีมาด้วยนะคะ
จะเอาสมุดบัญชีอะไรนักหนาจะอยากได้อะไรนักหนาฮะ ก็นี่ไงบัตรบัญชีฮะ เนี่ยดูเนี่ย เฮ้ย ไอ้บัตรเอามาตรวจสิมันทำยังไง
คุณลูกค้าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ฮะ ไอ้นี่คนนี้มันชื่ออะไรฮะเธอชื่ออะไร
เชิญ เชิญออกไปก่อนครับ
มันห่วยพนักงานเดี๋ยวจะร้องเรียนให้หมดไอ้พวกนั้นก็ห่วยห่วยห่วยไอ้รอบอไปเลยเลยไปเลยทำไมไป ไป ไป